เจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนกับทางร้านของเรานะฮะเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะฮะทุกคนจะขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นฮะที่ร้านนี้นะครับขายเฉพาะรุ่นเดียวรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เท่านั้นลูกค้าท่านไหนนะครับอยากจะดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง สามารถพิมพ์ชื่อช่องผมถ้าทาง YouTube นะครับ ก็ช่องยอดชายดีพลงามตรงกับชื่อผมนะครับ เข้ามาแล้วก็สามารถจิ้มไปที่วิดีโอแล้วก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะฮะจะมีหนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัวให้เลือกชมนะครับกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะครับจะเป็นสีบลูยีนเข้มๆจากทางร้านของเราอีกหนึ่งตัวนะฮะ กางเกงแต่ละตัวทางร้านเราจะคัดขายตามสภาพนะครับทุกคน กางเกงแต่ละตัวจะคัดขายตามสภาพ นะบางตัวเก่าตัวใหม่แล้วแต่นะครับจะขายตามสภาพของกางเกงนะฮะขนาดกางเกงตัวนี้ ดับเบิลยู สามหก แอล สามสี่ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบเจ็ด ยาวทั้งตัว สี่สิบ ปลายขา เก้า นิ้ว Made in ศรีลังการาคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กางเกงตัวนี้จะเป็นสีบลูยีนเข้มๆเป็นงานประเทศศรีลังการาคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับย้ำอีกทีขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามหก ดับเบิลยู คือ เอว L คือความยาวของกางเกงด้านในริมด้านในนะครับผม L สามสิบสี่ ขนาดวัดจริง L สามสิบเจ็ด จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ บางตัวนะฮะกางเกงเนี่ยบางตัวขนาดที่ป้ายที่ป้ายกับขนาดวัดจริงก็จะไม่ตรงกันนะครับ ก็จะมีบ้างเป็นบางตัวนั่นเองนะฮะทุกคน อย่างตัวนี้นะฮะขนาดวัดจริงที่ ขนาดตามป้ายนะครับ ดับเบิลยู สามสิบหก นะครับผม L สามสิบสี่ ขนาดวัดจริง ดับเบิลยู สามสิบหก โทษทีครับขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก นะครับผมขนาดวัดจริง L สามสิบเจ็ด นะครับลูกค้าต้องขอโทษทีนะฮะ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก ขนาดวัดจริง L สามสิบเจ็ด เราจะเห็นว่าสังเกตได้ว่าบางตัวที่ป้ายและขนาดวัดจริงอาจจะไม่ตรงกันนะครับผมก็มีนะครับมีปนๆกันมาทุกตัวนะฮะ ตรงนี้นะครับผมขอแนะนำลูกค้าที่ติดตามร้านของเรานะครับให้เช็คขนาดวัดจริงดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะซื้อจากทางร้านไหนนะฮะซื้อของออนไลน์นะครับควรที่จะเช็คขนาดวัดจริงก่อนที่จะสั่งซื้อของนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านผมหรือว่าร้านอื่นๆทั่วไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะดูแค่ที่ขนาดป้าย W เท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันไม่ได้ตรงทุกตัวไง บางตัวก็ไม่ตรงบางตัวก็ตรงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องธรรมชาติของกางเกงยีนลีวายนะครับไม่เชื่อก็ลองดูเลยทุกร้านเหมือนกันหมดนั่นแหละครับผม ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามหก แอล สามสี่ วัดจริง สามสิบเจ็ด ยาวทั้งตัว สี่สิบ ปลายขา เก้า นิ้ว Made in ศรีลังการาคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเป็นสีบลูยีนเข้มๆขึ้นลายเส้นได้แนวตั้งสวยๆสวยแบบเซอร์ๆสวยแบบคลาสสิกมาดูงานปลายขากัน งานปลายขาจะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมๆนะฮะ จะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมๆ เนี่ยนะฮะเย็บมาเดิมๆจากโรงงานผู้ผลิตจะมีรอยเหยียบส้นอยู่ที่ปลายขาแบบนี้นะฮะจะมีตำหนิตามคลิปเลยนะครับกางเกงตัวไหนมีตำหนิอย่างไรทางร้านจะแนะนำและก็จะบอกลูกค้าทุกจุดเท่าที่เราเห็นนะฮะ สีด้านหน้าและด้านหลังหลังสวยเสมอตัวลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมดูภาพนิ่งเพิ่มเติมดูป้ายต่างๆเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาที่แอดมินเราแอดมินทางร้านเราชื่อแนนนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการครับผม